สวัสดีเพื่อนคนครับ วันนี้กลับมาพบกับแอดก้องอีกเช่นเคยวันนี้จะมาแนะนำระบบหมากรุกเซนาหรือว่าที่เราเรียกกันว่ากระดานหมากรุกนั่นแหละนะฮะในคลิปรวมผมได้อธิบายไปแล้วแต่หลายๆคนอาจจะแบบ อยากให้ลงรายละเอียดเพิ่มเติมซะหน่อยเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดเพิ่มเติมกันว่ามันต้องทำอย่างไรนะครับแล้วมันได้อะไรจากคอนเทนต์นี้บ้างกระดานหมากรุกเซนานะฮะเล่นด่านผจญภัยทั่วไปไม่ใช่ฝันร้ายนะแค่ทั่วไปผ่าน420คอนเทนต์นี้จะเปิดขึ้นมาซึ่งมันจะเป็นกระดานที่รีเซ็ตพร้อมๆกันทุกๆเดือนอยู่28วันนะฮะ กระดานนี้จะทำให้เราได้ ตัวละคร พื้นหลังทองการันตีแน่ๆถ้าเราทำถูก1ตัวนะฮะ1ตัวนะได้แค่1ตัวเราสามารถ เปลี่ยนได้เรื่อยๆถ้ายังกดไม่ออก ถ้าตัวทองยังไม่ออกเปลี่ยนได้เรื่อยๆถ้าเรากดออกแล้ว รีเซ็ตกระดานใหม่เลยไหมครับไม่ใช่นะ ได้แล้วก็ต้องรอจบพร้อมเพื่อนมันอยู่ดีเพียงแต่ว่าคุณอาจจะได้ก่อนและใช้ทรัพยากรน้อยกว่าในการที่จะได้ตัวละครเหล่านั้นมาวิธีการกดยังไงดีครับเวลากดมันจะเปิดเป็นช่องๆไปเรื่อยๆซึ่งครั้งแรกเนี่ยในการกดต่อวันนะเพื่อนๆมันจะใช้ทองนะครับ 50,000 นี่เขาบอกนะผ่าน420นะแล้วมันก็จะมีราคาที่แพงมากขึ้นเรื่อยๆครั้งแรกเนี่ยมันจะได้ทองก่อน ใช้ทองเสร็จครั้งต่อไปเนี่ยมันจะใช้50 B แล้วก็100 B หลังจากนั้นจะเป็นช่องละ150ถ้าเรา เอาแบบชิวๆ การันตีแบบ ล้างกระดานเลยมันออกช่องสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย คำถามคือเราใช้บี้ทั้งหมดเท่าไหร่ใน28วันเราจะใช้วันละ150คูณออกมาเป็น 4,200 รูบี้ ต่อเดือนนะ 4,200 รูบี้ ถ้าเราได้ก่อนล่ะพี่สมมุติว่าพี่ผมกดวันแรก easy มากผมกดปุ๊บได้เลยผมควรกดต่อไหมครับพี่แบบต้องรีวันละ2รอบ3รอบแบบที่พี่บอกไหมแบบ กดใช้ทองอย่างเดียวแล้วครั้ง2 3ผมต้องกดไหมฮะ ควรกดครับ 4,200 รูบี้ต่อเดือนกดวันละ3ครั้งเนอะจะทำให้เราได้หิน up skill 200,000ด้วย เรารู้กันดีอยู่แล้วว่าหิน up skill 200,000มันใช้เยอะมากกับตัวละครพื้นหลังทองดังนั้นผมไม่อยากให้ทุกคนพลาดไอหินนี้นะก็เชียร์ว่าต่อให้ได้ก่อนก็ยังกดวันละ3ครั้งอยู่ดี ไปจนกว่าจะเปิดครบทั้งกระดานแต่สำหรับใครที่ใจร้อนเราสามารถเอาตัวละครมาตั้งแต่วันแรกเลยได้ไหมคำตอบคือได้ หลังครั้งที่3ไป เมื่อกี้บอกกันใช่ไหมใช้ทองเสร็จใช้50บี้ใช้100บี้ครั้งต่อไปจะเป็นครั้งละ150แบบนี้ อยากได้เร็ว สแปมไป ไม่รู้เหมือนกันว่าออกตรงไหน มันอาจจะออกก็ได้หรือมันอาจจะไม่ออกก็ได้ ถ้าไม่ออกก็บี้หมดก็คือหยุดนะ สุดท้ายอ่ะเราต้องเปิดครบอยู่ดีแต่แน่นอนการกระทำแบบนี้มันเปลืองกว่าแล้วถ้าเกิดอยากได้ตั้งแต่ day one เลยถ้าสมมุติเราซวยมากๆแล้วมันไปออกช่องสุดท้ายเราจะใช้รูบี้ทั้งหมด 11,700 รูบี้ อันนี้คือกรณีเลวร้ายที่สุดคือออกช่องสุดท้าย แต่สมมุติว่ามันออกแล้วก่อนนะถ้ามันออกก่อนมันก็อาจจะไม่ต้อง กด150ต่อแล้ว เราก็มากด วันละครั้งหรือ2ครั้งคำนวณดูว่ามันเหลือกี่วัน แล้วเอามาหารดู เช่น สมมุติว่าเรากดไป50ช่องแล้วมันยังเหลืออีก30ช่อง เฮ้ยเรามีเวลา28วัน นั่นหมายความว่าอีก27วันอะไรเงี้ยเฮ้ยเราก็ กดวันละช่องก็พอเนอะมีอาจจะมีสัก 4-5 วันที่เรากด2ช่อง ที่เหลือก็กดแค่50 รูบี้ 2-3 วันที่เหลือก็วันละช่องวันละช่องไปจนจบ เพื่อจะเอาหินก็ได้เหมือนกัน ดังนั้นเพื่อนๆก็ไปลองดูแล้วกันนะว่าอยากได้ตัวละครเลย หรือว่าเราจะค่อยๆบริหารแล้ว ได้เหมือนกัน แต่สิ่งที่สำคัญคือถ้าเกิดจะเล่นแบบวันละ3ช่องเนี่ย พยายามอย่าลืมนะ ถ้าลืมเนี่ยเราก็ต้องมาซ่อมด้วยการกด150ชดเชยไอสิ่งที่เราลืมไป ดังนั้นวันละ3ครั้ง อย่าลืมเข้ามากดในส่วนของกระดานหมากรุกเซน่าด้วยนะครับ เป็นคอนเทนต์ที่ไม่อยากให้พลาดกัน เพราะมันการันตีได้ตัวทองที่เราอยากได้แน่ๆ1ตัวพร้อมๆกับได้หิน up skill ธรรมดากับหิน up skill 2แสงด้วย แน่นอน ตัวละครใน list ตรงนี้หลังจากที่ตัวละครออกจาก ตู้ที่เป็นตู้ limited ทุกตัวเดี๋ยวจะมาลงในกระดานในเดือนถัดไปนะฮะซึ่งอย่างกล้าหาญกับมิโฮที่เพิ่งผ่านพ้นไปก็มาลงแล้วเช่นเดียวกันนะฮะก็มาลงจะเป็นทองบนทองล่างเพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าคุณอยากจะได้ตัวอะไรจากตรงนี้ โอเคงั้นวันนี้ขอกดอีกสักช่องหนึ่งแล้วไปแล้วกันนะ ได้ไหม โอเค พอ <laughs> พอนะใครได้เร็วได้ก่อนกดช่องแรกได้อย่าลืมมาขิงกันวันนี้ลาไปเท่านี้หวังว่าจะเข้าใจระบบนี้กันแล้วนะจะได้ไม่พลาดได้ตัวหินส่องแสงกับ ตัวของตัวทองเดือนละ1ตัว วันนี้ลากันไปเท่านี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ